ไม่สดใสอะค่ะเหมือนเศร้าตลอดเวลาทั้งที่มีความสุข
ลืมตานะ อันเนี้ยจะเห็นว่าด้วยความ high crease มากเนาะ high crease มากคือชั้นสูงมากกดไม่ขึ้น
ค่ะ อืม
<laughs> แต่ว่าต้องเอาไขมัน
กดไม่ขึ้น
ใช่ใช่เนี่ยหลับตานะคะ ลืมตาเนี่ยทำไม่ได้
เคยไปทำที่อื่นมา แล้วก็มันก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนว่าเราแก้ไขไม่ตรงจุดเราไม่รู้ว่าเราเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงรู้สึกง่วงตลอดเวลา <laughs> ไม่สดใสเหมือนมีความทุกข์เศร้าๆ
โอ้แผลตรงตาก็จะยาวจากนี่เนาะแล้วก็มาถึงตรงนี้ นะคะก็จะเห็นชัดอยู่นะคะทำให้เหลือหนังบริเวณตรงนี้หนังบริเวณตรงนี้น่าจะมีอยู่แล้วอะค่ะแต่พอมีสกา หรือแผลเป็นนะคะเวลายิ้มอะค่ะจะขึ้นเห็นชัดไหนลองลืมตาแล้วยิ้มนะคะ ประมาณเนี้ยเนาะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงสองข้างนะคะอาจจะเกิดจากการอ่อนแรงมาก่อนการทำตาครั้งแรกแล้วหรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการที่ฟิกชันที่สูงเกินไปนะคะ
อืม
ลืมตาหน้าโอเคอาจจะเป็นประมาณอย่างนี้
อืมค่ะ
โอเคไหมคะแต่ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าชั้นจะไม่ใหญ่
โอเคค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่า คิ้วคุณกับไอตัวกระบอกตาค่ะมันค่อนข้างเตี้ยใช่ค่ะถ้าทำชั้นใหญ่เนี่ยตาดำยังไงก็เล็ก
ชิดกันค่ะ อืม
สังเกตดูจากข้างซ้ายเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะชั้นตา ใหญ่ปุ๊บตาดำจะเหลือเล็กเลย
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาในการมองแล้วก็จะทำให้ดูแบบ ดูไม่สดใสอะเนาะฉะนั้นก็จะทำชั้นตาเล็กนิดนึงตาดำใหญ่ดีกว่านะหลับตานะคะ
ได้ค่ะ
ลืมตานะจ๊ะ จะประมาณนี้
อืมสวย
เนาะความลอยของตาก็จะน้อยลงเยอะ
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะอยากให้แบบแค่ ดูดีที่สุดเท่าที่คุณหมอจะทำได้
A few moments later.
รู้สึก สดใสขึ้นค่ะ
ทำเป็นแบบนี้
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม
<laughs> ชอบมากค่ะเด็กลงค่ะ
ดูสดใสขึ้น
ลดอายุค่ะ
อืม
ชอบมาก
โอเค